ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องความสามารถที่ทรงพลังที่สุดของคุณ ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรากำลังพึ่งพาความสามารถในการสัมผัส และรู้สึกอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่พวกคุณทุกคนจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากที่นั่นบนโลก คุณมีความสามารถในการทำเช่นนี้กับตัวคุณเองและกับผู้อื่นในชีวิตของคุณ คุณมีความสามารถในการช่วยคนจำนวนมาก และช่วยได้มากผ่านความเต็มใจ ที่จะรับรู้และสัมผัสถึงสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ในสถานการณ์นั้นๆ คุณต้องสนใจความรู้สึกของตัวเอง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณ เพื่อให้ตัวเองได้รับสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อให้เป็นตัวเองในแบบที่คุณอยากเป็น และท้ายที่สุด เพื่อที่จะก้าวขึ้นไปด้วยความสะดวกและความสุขมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หากคุณเพิกเฉยต่อความรู้สึกที่คุณได้รับ แสดงว่าคุณกำลังเพิกเฉยต่อข่าวสารที่ส่งมาถึงคุณจากผู้ชี้นำ ตัวตนที่สูงกว่า จิตวิญญาณเหนือมนุษย์ จักรวาล พระผู้สร้างหรือแหล่งที่มา และอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน หากมีวิธีที่แม่นยำมากในการสรุปว่าการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกคืออะไร สรุปได้ว่าคุณกำลังเปลี่ยนจากการมีจิตใจเป็นศูนย์กลาง ไปสู่การมีหัวใจเป็นศูนย์กลาง และหัวใจของคุณคือความรู้สึก มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับการรับความรู้สึก ในขณะที่จิตใจของคุณเกี่ยวกับการคิดสิ่งต่างๆ คิดเกี่ยวกับอดีต อนาคต สามารถใช้งานได้อย่างเหมาะสม เพื่อเน้นคุณ จิตใจที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี จะมุ่งคุณไปในทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่จะจดจ่ออยู่กับมัน ดังนั้นจึงเป็นการปฏิบัติที่ดีสำหรับคุณที่จะให้ความสนใจกับความคิดของคุณ แต่ท้ายที่สุดแล้วให้ตระหนักว่าความคิดของคุณเป็นตัวชี้ และพวกเขากำลังชี้คุณไปยังทิศทางของความรู้สึกของคุณ การสั่นสะเทือนของคุณ และเมื่อคุณให้ความสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณมากขึ้น สิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณรับรู้ในร่างกายของคุณ มากกว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ เมื่อนั้นคุณจะได้รับประโยชน์อย่างมาก คุณยังจะได้ลงลึกกับคนอื่นอีกด้วย คุณจะไม่เพียงแต่สามารถช่วยพวกเขาได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเชื่อมต่อกับพวกเขา รู้สึกเห็นอกเห็นใจพวกเขา และให้พวกเขาเป็นภาพสะท้อนให้คุณเห็นว่า พวกเขาเป็นอย่างแน่นอน มีบางสิ่งบางอย่างที่คนคนหนึ่งนำเสนอให้คุณ ซึ่งคุณต้องยอมรับว่าอยู่ในตัวคุณเองเช่นกัน ไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ไร้จุดหมายในจักรวาลทั้งหมด ทุกสิ่งกำลังชี้ให้คุณกลับมาที่ตัวคุณ สู่ความจริงภายในที่คุณมี ที่ที่คุณรู้สึก และที่ที่คุณรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เราไม่มีร่างกายแล้ว แต่เรายังรู้สึกได้และยังรู้สึกได้ มันง่ายกว่าสำหรับเราในตอนนี้มากกว่าตอนที่เรามีร่างกาย ดังนั้นเราจึงเข้าใจว่าคุณกำลังเผชิญกับอะไรเมื่อคุณเปลี่ยนไป และคุณปล่อยวางความคิด ความเชื่อและแนวโน้มที่จะจดจ่อกับอดีตและอนาคต คุณกำลังดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องการมอบให้คุณเช่นกัน คุณจะรับรู้และรู้สึกได้ดีขึ้น คุณจะมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นทั้งในระดับปัจเจกบุคคลและส่วนรวม และมันให้บริการคุณเป็นอย่างดี ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ โอบกอดมัน พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ โดย Boos Day